สวัสดีค่ะคุณครูชาวลิตดิฉันนางสาวหทัยชนกการสามารถนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่39ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในเรื่องวิวัฒนาการของศาสนานั่นเองค่ะ วิวัฒนาการของศาสนานะคะที่ดิฉันได้ค้นคว้าและหาข้อมูลมามีทั้งหมด4อย่างนั่นเองค่ะก็คือวิญญาณนิยมธรรมชาตินิยมเทวานิยมและอเทวานิยมนั่นเองค่ะ1นะคะวิญญาณนิยมก็คือในสมัยเมื่อก่อนหรือบรรพบุรุษของเรานั่นเองค่ะ ก็คือเขายังไม่ค่อยมีความรู้กันมากเขาเลยเชื่อว่าทุกสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นป่าบ้านร้างหรือแม้กระทั่งศาลพระภูมิของเรานั่นเองค่ะเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่หรือวิญญาณนั่นเองค่ะหรือที่เราเรียกกันก็คือมานะ จนทำให้เขาเชื่อว่าในทุกที่ที่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆอยู่ก็คือจะมีวิญญาณอยู่นั่นเองค่ะและวิญญาณก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ว่ายังไงก็ตามก็คือเราจะไม่มีทางมองเห็นเขาได้ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรูปเสียงก็คือเราจะไม่สามารถติดต่อเขาได้นั่นเองค่ะ2นะคะธรรมชาตินิยมก็คือมนุษย์มีความเชื่อและมีความรู้ด้านวิญญาณมากยิ่งขึ้นแต่ก็คือยังไม่มากที่สุดนั่นเองค่ะ ก็คือมนุษย์มีความเข้าใจว่าวิญญาณก็คือสิ่งต่างๆที่ตายไปแล้วบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีความเชื่อว่าวิญญาณก็คือผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือมีพลังนั่นเองค่ะ จึงทำให้เขาเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้ก็คือเทพเจ้านั่นเองค่ะ ก็คือยังมีความรู้แต่ยังมีความรู้ไม่มากอยู่เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ3นะคะเทวานิยมก็คือเทวานิยมก็คือ คนสมัยก่อนจะเชื่อว่าเทพเจ้าสามารถกำหนด ชีวิตหรือกำหนดสรรพสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งของชีวิตคนหรืออะไรต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะสามารถกำหนดได้ว่า จะเป็นจะตายจะป่วยอะไรยังไงก็คือเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนี้ค่ะคนที่เขาจะเชื่อกันในสมัยก่อน ก็คือเทพเจ้าก็คือ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความทำอะไรได้ในทำนองนี้ค่ะ และ4นะคะอเทวนิยมก็คืออย่างในปัจจุบันนั่นเองค่ะอเทวนิยมอเทวนิยมก็คือ คนจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องวิญญาณหรือเรื่องเทพเจ้าสักเท่าไหร่แล้วในปัจจุบันคนจะเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างเช่นทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรกนั่นเองค่ะก็คือจะทำให้ในปัจจุบันก็คือมีศีลธรรมมากมายไม่ว่าจะเป็น ศีล5ข้อเลยพวกนี้หรือหลักธรรมคำสอนนั่นเองค่ะเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเราเพื่อให้ เราทำแต่ความดีไม่ทำความชั่ว นั่นเองค่ะ และคือสิ่งที่เชื่อในปัจจุบันนี้ก็คือ มันก็ยังมีคนที่ยัง เชื่อแต่เชื่อไม่หมด อาจจะแบบว่า ยังมีเชื่อเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเรื่องที่พระเจ้าอยู่มั่งค่ะ แต่ว่ามันก็มีคนที่เชื่อเรื่องความดีความชั่วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขโมยของก็คือ ทำความชั่ว หรือการทำบุญตักบาตรให้อาหารปลาปล่อยปลาปล่อยนกอะไรอย่างนี้คือจะเป็นการทำความดีก็คือ คนเขาได้เชื่อว่าทำความดีจะได้ขึ้นสวรรค์ทำความชั่วตกนรกตกกระทะทองแดงทำนองนี้ค่ะอย่างที่เราเคยได้ยินกันมา ในส่วนใหญ่ในสมัยเด็กๆกันนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ วิวัฒนาการของศาสนาที่ฉันได้ค้นคว้ามาทั้งหมด ก็คือทั้ง4หัวข้อนะคะก็คือวิญญาณนิยม ธรรมชาตินิยม เทวนิยม และอเทวนิยมนั่นเองค่ะ ถ้ามีข้อไหนผิดพลาดหรือหาข้อมูลมาไม่ครบ หรือหาข้อมูลมาอย่างผิดๆก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าคำไหนที่อ่านผิดอ่านถูก หรืออธิบายผิดๆหรืออันไหนที่มันไม่จริงก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็คราวหลังจะตั้งใจอธิบายมากยิ่งกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง นะคะ ขอบคุณนะคะ